สวัสดีตอนแรกๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ <coughs> อ่ะมาอยู่ริมบ่อแหนแดงเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่ข้างหนองแหนแดงซึ่งมันเกิด นะครับ เกิดเองเนาะพี่น้องเนาะขวัญใจชาวทุ่งบ่ได้ตั้งใจเพาะ อ่ะนะครับน้ำ ท่วมกระป๋องแต่จีแหนแดงมันจะอยู่ในไอ้กระป๋องเงินที่ปลูกผักกันจองนะพี่น้องนะครับ พอน้ำล้นกระป๋องนะครับไหลลงมานี่ ไหลลงมายุบเดียวนึงพี่น้องแต่ว่า บ่ กี่อาทิตย์นะครับก็เต็มบ่อเลยเนาะเคยเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งเทื่อนึงนะครับบัดนี้พี่น้องสงสัยว่าแหนแดงที่ อ่ามีอยู่ทั่วไปในประเทศเฮานะครับในบ้านเฮานี่นะครับ มีพันธุ์พื้นเมืองกับพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตร นำเข้าแล้วก็ส่งเสริมให้พี่น้องปลูกนั่นก็คือ <coughs> พันธุ์ เอียงก็ล่ะ อะซอนล่าไมโครฟิลล่าคือพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรเพิ่นส่งเสริมเนื่องจากว่าอ่ามันจะเริ่มเติบโตเร็วนะครับเร็วกว่าพันธุ์พื้นเมืองอยู่สิบเท่าว่าซั่นนะครับ กับพันธุ์พื้นเมืองอะโซล่าพินาต้านะครับ นะครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองสำหรับพี่น้องที่อยากได้แหนแดงไปปลูก เมื่อสั่งซื้อมาแล้วบ่มั่นใจว่า มันพินาต้าบ่เฮ้ยมันไมโครฟิลล่ากันแน่นะครับ ย่านถือของปลอมมาสั่งไมโครฟิลล่าบ่ได้พินาต้ามา ย่านผู้ขายย่อมแมวต่อตัวนะครับมื้อนี้ก็เลยสิ <coughs> พาพี่พาน้องมาคุยข้อแตกต่างระหว่าง อะโซล่าพินาต้าหรือแหนแดงพันธุ์พื้นบ้าน ที่มีอยู่ทั่วไปน้ำหอยน้ำห้องบ้านเฮานี่กับแหนแดง อ่าพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรส่งเสริมก็คืออะโซล่าไมโครฟิล่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนสิมาคุยกันขออนุญาตลงไปตักขึ้นมาเบิ่งใกล้ๆก็พี่น้องของคนใจชาวทุ่งก็ยังบ่มั่นใจว่ามัน ไมโครฟิลล่าหรือพินาต้ากันเนี่ยลาลาตาตาเนี่ยมันอันใดแท้นะครับพี่น้องแต่แปลกที่ตรงว่าถ้าเป็นพันธุ์พื้นบ้านเป็นยังมันคือแพร่เร็วแท้เดี๋ยวขออนุญาตลงไปตักมาเบิ่งพี่น้องนะครับ <coughs> ตักมาพี่น้องเนาะใส่นี่เลย เอาตะกร้าห่างๆลงไปส่วนเอาเลยเนาะ ตักเลย ลงเดี๋ยวพี่น้องกิ่งลงบอลใช่ป่ะเนาะ อ่ะลงพี่น้อง อ่ะ อ่ะได้แล้วพี่น้อง ได้มาแล้วอะซอนล่า บ่ฮู้ว่าเป็น พินาตาเฮิน ไมโครฟิลล่านะครับ อ่ะนะครับพี่น้อง ก็จะจะทุ่งจะคุยเรื่องข้อแตกต่างแบบนี้นะครับ <coughs> เอาพันธุ์ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะพี่น้องเด้อ นะครับอะซอนล่า พินาต้านะครับพี่น้องเนื่องจากว่า ดอกมีขนาดเล็กนะครับพี่น้อง ดอกมีขนาดเล็กนะครับเนี่ย นะครับนิดนิดเดียวนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นพันธุ์ ไมโครฟิลล่านี่นะครับ ดอกของเขาจะใหญ่นะครับพี่น้องจะใหญ่แล้วก็ ความเข้มของสีจะเข้มกว่านี้นะครับอันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ แต่ <coughs> พี่น้องหลายท่านก็สงสัยว่า พันธุ์พื้นบ้านกับพันธุ์ส่งเสริมนี่ คุณภาพคือกันบ่ก็คุณภาพคือกันนะครับพี่น้องเพียงแต่ว่าพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยมันใหญ่ซ่านะครับ แต่ถ้าบ่มี นะครับก็ใส่ได้คือกันนะครับพี่น้อง ถ้ามีปุ๋ยน้ำมีปุ๋ยมีอย่างดีเขาก็จะเริ่มเติบโตขึ้นกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่เห็นบอกคนจะสะทุ่งมันไหลลงมานี่นะครับก็ยังใหญ่ขึ้นกันเนาะเนี่ย นะครับพี่น้องเป็นอะซอล่า พินาต้านะครับเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ดอกน้อยๆนี่นะครับพี่น้อง นะครับ ใบจะห่างๆแล้ว นี่นะครับ ใบจะห่างๆกันหน่อยอ่าเห็นแล้วบัดนี้ นะครับพี่น้องถ้า ไมโครฟิลล่านี่ใบมันจะหนาแล้วก็ชิดกันก็นี่นะครับ ใบมันจะชิดกันแจบก็นี่ว่าถ้าอันนี้เป็นพันธุ์ พินาต้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> แต่คนใจชาวทุ่งเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังแล้วก็ งามคือกันนะครับงามคือกันนะครับเพราะว่ามันมีไนโตรเจน ห้าเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส ศูนย์จุดห้า แล้วก็โพแทสเซียม ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็มีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันแร่ธาตุอื่นๆอีกนะครับพี่น้องนะครับที่ แนะนำเน้นๆกันก็คือไนโตรเจนนะครับเอาไปไว้แทนปุ๋ยยูเรียซึ่งมีราคาแพงนะครับพี่น้อง เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับเนี่ยนะครับแต่ก็ได้ผลขึ้นกันนะครับพี่น้องนะครับ ฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่สั่งซื้อมีการประกาศขายว่ามี แหนแดงพันธุ์ส่งเสริมของกรมวิชาการเกษตรนะครับเป็นพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรก็หมายถึงพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ไมโครฟิลล่าขายนะครับถ้าเขาส่งมา ถ้าพี่น้องบ่พิจารณาคักๆแล้วใบห่างๆจังสีเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ก็ให้คิดเลยว่าพี่น้องสิต้มแล้วนะครับเพราะครับเพราะว่าขันผู้บ่ชำนาญเรื่องแหนแดงคือบ่เคยเลี้ยงบ่เคยเห็นนี่ ว่าแต่แหนแดงมากเมี่ยนรดเอารดเนี่ยนะครับพี่น้องนี่นะครับใบลักษณะห่างๆทีนะครับ อันนี้ที่มันงามนี่ถือว่าน้ำมีปุ๋ยพอสมควรนะครับพี่น้องเพราะว่าน้องนี่ นะครับใบไม้เน่าใบ อาไผ่ใบหยังปิวลงเน่ามักมมกันที่นี่นะครับเพชรให้น้ำมีปุ๋ยนะครับมันจึงจะเลื่อนเติบโตได้ดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะครับฉะนั้นจะบ่ว่าจะพื้นเมืองหรือ พันธุ์ส่งเสริมนะครับขอถามีดีเบิดเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็เรียกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับบอกเว้าข้อแตกต่างไปพี่พี่น้องฟังสำหรับพันธุ์ส่งเสริมนั้นขวัญใจชาวทุ่งบ่มีตัวอย่างนะครับพี่น้องบ่มีตัวอย่างนะครับ แต่พี่น้องก็คงจะเห็นอยู่ในเพจใน รูปภาพนะครับท่านใดที่เขาเล่นเน็ตเล่น เฟซเล่นไลน์ดีๆก็จะเห็นนะครับพี่น้องลักษณะใบเขาจะใบใหญ่ นะครับลักษณะใหญ่ๆแล้วก็ชิดกันนะครับพี่น้องบ่บ่ห่างจังซี่นะครับ นะครับนี่คือพันธุ์พื้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อะซอนล่าพินาต้านะครับ สำหรับไมโครฟิลล่านี่ยังบ่ทันมีเดี๋ยวจะหามาเพาะอยู่พี่น้องนะครับ อ่ะตัวนี้บ่มีก็เล่นพินาต้าไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่าลงไป จะฟินล่าหรือพินาตาขันมีดีเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอสำคัญมันบ่มีนี่ติล่ะ นะครับขอให้มีนะครับนี่ขวัญใจชาวทุ่งก็จะเอาไปปล่อยอยู่หน้าขึ้นกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะเอาพันธุ์ของส่งเสริม ของกรมวิชาการมาเพาะน้ำครับพี่น้องแล้วก็ผสมกันไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันสามารถอยู่ด้วยกันได้เพราะว่าพันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่อยู่ด้วยกันนะครับ พันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่อยู่ด้วยกันได้เบิดนะครับอันนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านแต่ถ้าเข้าดูแลดีน้ำปุ๋ยดีก็งามคือกันคือของขวัญใจชาวทุ่งเนี่ยนะครับพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงที่นี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้องมื้ออื่นก็คงจะเป็นมื้อสุดท้ายในการเฮ็ดงานอยู่อบตเนาะนะครับ หลังจากนั้นก็คงจะไปประจำอยู่ที่โคกหนองนาเพราะว่ามีกิจกรรมหลายอย่างล่อถ่าอยู่ครับเพราะว่าจะเป็นเลี้ยงงัว ร้านค้า <laughs> ไก่พันไข่ อ่าพืชผักต่างๆเนาะพี่น้องเนาะสำคัญก็เฮาจะไปเฮ็ดปุ๋ย นะครับเฮ็ดปุ๋ยไว้บำรุงหัวบำรุงสวน อ่าถ้ามันงามมันยังดีแล้วก็ผู้ใดสนใจเฮาก็จะจำหน่ายไปนะครับพี่น้อง ปั่นกันไปใส่ในราคาที่ ต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นดินพร้อมปลูก หรือปุ๋ยหมักสูตรพิเศษนะครับเดี๋ยวจะได้ไปลุยเต็มที่ไปนี่นะครับมื้ออื่นวันที่สามสิบเอ็ดคงจะเป็นมื้อสุดท้าย ในการ ทำงานอยู่อบตซึ่ง ตั้งแต่เริ่มงานมาจนฮอดมื้อสุดท้ายนี่ใช้เวลา สิบห้าปีกับแปดเดือนนะครับพี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่หันนะครับก็ รู้สึกว่าจะมีความผูกพันอยู่พอสมควรเนาะก็ใจวิววิวอยู่คันสิได้จากหันก็ได้นะครับก็คือฮอดคือถึงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่เคยไปเฮ็ดงานไสดนปานใดจักเทื่อนะครับ ไปเป็นลูกจ้างเอ่อ กรมป่าไม้ก็สี่ปีนะครับพี่น้องก็บ่ได้อยู่ดนนะครับไปเป็นทหารเกณฑ์ก็สองปีก็บ่ดนแต่มาอยู่นี่ <laughs> ดนนะครับพี่น้องอยู่นี่ดนนะครับ อันนั้นก็เลยอ่าอ่ะก็บ่ว่ากันไปเนาะอ่าแล้วแต่ อ่า แนวทางของแต่ละคนนะครับเมื่อถึงเวลาสมมาภาควรก็ จำเป็นนะครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราฉันใด นะครับการเฮ็ดงานก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงมีการพลิกผันไปตามสถานการณ์นะครับพี่น้อง อ่าครับถ้าบ่มีหยังนั่นก็อยากอยู่จนเกษียณพอละนะครับ แต่ว่า <coughs> เมื่อมีกิจกรรมขึ้นมา เป็นทางเลือกนะครับก็จำเป็นต้องไปเนาะพี่น้องเนาะว่าง่ายคือไปซอยลูกซอยเต้านะครับซอยนางเอกเฮา เกี่ยวหญ้าให้งัวผู้เดียวงอกๆขับรถ เอ ที วี ก็บ่ทันแข็งอยู่เจอหน้าเจอหลังอยู่ก็คงจะได้ไปซอยทั้งพุ่นท่านนี้ก็ วางมือไปเปิดโอกาสให้น้องๆเขา นะครับผู้อยู่ไปสานต่อกันเนาะนะครับอ่าคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ